สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ประมาณสี่โมงเนาะแล้วก็วันนี้อากาศดีมาก เราก็เลยกำลังจะออกไปที่ Edmonds Marina Park กันเนาะก็คือ park เนี้ยเป็นสวนสาธารณะที่อยู่ติดทะเลเลย แล้วไฮไลท์ของ park เนี้ยก็คือมันมีบริเวณที่เขาเรียกว่าเป็น off leash dog park เนาะก็คือพาหมา ไปได้ โดยที่เราไม่ต้องจูงเขา เขาก็จะได้แบบวิ่งเล่นอะไรกันให้เต็มที่ แล้วมันอยู่ริมทะเลพอดี อืมก็เลยบรรยากาศดีมาก คนก็คือจะพาน้องหมามาเล่นน้ำกันเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ นี่ลำซำก็แต่งตัว เรียบร้อยแล้วนี่ลำซำเป็นไง say hi to ผู้คุณผู้ชมสิ ฮัลโหล <laughs> ปกตินะล่ำจะแบบว่าไม่ค่อยชอบนั่งรถ แต่อันนี้คือรู้ว่าจะได้ออกไปเที่ยว นางก็จะสงบสงบนิดนึงนะคะ สงบนิดนึงนี่เส้นทางที่เรา กำลังจะไป เราก็เริ่มเข้ามาบริเวณ Port of Edmonds แล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีท่าเรือ สำหรับจอดพวกเรือยอชต์เรือนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็มีแบบร้านอาหารริมน้ำอยู่ประมาณ สองสาม ร้าน แล้ว ที่นี่เขาก็ขึ้นชื่อเรื่องการเอ่อนั่งเรือออกไปดูปลาวาฬเนาะแจนยังไม่เคยลองเหมือนกัน อืม จำจำไม่ได้ว่ามันจะต้องฤดูฤดูของมันคือตอนไหน แต่ถ้ามีโอกาสก็อยากมาเหมือนกันเนาะ อืมเนี่ย คือวันที่อากาศดีอ่ะ คือรถจะเยอะมากนะคะ เนี่ยก็แบบรถจะจอดเต็มจอดเต็มลานเลย แล้วที่ Dog Beach ก็น่าจะฮิตมากเช่นกัน นี่นะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Edmonds Marina Beach Park แล้วเนาะอืมตรงนี้ก็คือจะเป็นบริเวณที่คนเขามานั่งปิกนิกกันวันนี้อย่างที่บอกว่าอากาศดีคนเยอะเป็นพิเศษเลย คราวนี้เราก็จะพาล่ำไปเล่นที่ Dog park แล้วเนาะ ไป เดินข้ามทางม้าลาย น้ำตาลช้าๆลูก ดูรถก่อน โอเค ชอบมาก ตั้งตารอมาก ที่จะมาเที่ยวที่ dog park อืม ที่นี่นะ เขาก็คือจะมีประตูรั้วสองชั้นนะคะ คือเข้าไปปุ๊บ เราก็คือเราต้องเข้ามาก่อน แล้วเราก็คือปิดรั้ว จากนั้นเนี่ยเราค่อยมาปลดสายจูงหมาเราตรงนี้ แล้วก็พาเขาไป โอ้เขาทำรั้วสองชั้นเนี่ย เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้น้องหมาหลุดออกไปเนาะ อืม แล้วก็พอเข้ามาเนี่ยก็จะมีถุงให้เก็บของน้องหมา ตรงนี้นะคะ เป็นถุงเตรียมเอาไว้ เราก็พกติดไว้นิดนึง ปกติเราก็ไม่ได้มาใช้ถุงของเขาหรอก แต่ว่าเมื่อวานถุงหมดแล้วยัง <laughs> และลืมเติม ก็ขอพกพกติดไว้หน่อยนึง อืม แต่เอาจริงนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนน่ะจะเก็บอึของน้องหมานะ บางคนก็คืองงอ่ะ คือคิดว่าแบบ เออ มันเป็นเรื่องปกติเป็นมารยาทปกติที่แบบฝรั่งเขาต้องพึงประพฤติปฏิบัติใช่ปะ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่เก็บอึนะ ก็ยอมใจ วันนี้อากาศดีมาก มีแดดฟ้าเปิด อ่า มาร์กหน่อย มาร์กหน่อย นี่ก็มีฐานฝึกทักษะน้องหมาเล็กน้อย ลำไม่ทำอะไรสักอย่าง แค่ดมๆ แล้วก็มาร์กอาณาเขตแค่นั้น เราไม่มี skill ไม่มีทักษะอะไรให้โชว์ ได้แค่นี้ โอเค ทีนี้ก็มาถึงไฮไลท์ของ Edmonds Dog Beach แล้ว ก็คือเป็นส่วนของ beach เลย หมาๆก็จะแบบว่ามาพบปะสังสรรค์กันตรงนี้ แต่รู้สึกคนเยอะกว่าหมานะ โอเค เอาไปล่ำ Say hello to your friends.
โอเค ตรงนี้นะคะก็อยู่ริมบีชแล้วเนาะ นี่ก็คือจะมี คนเยอะแยะเลย บรรยากาศดีมากวันนี้ ปกติอะถ้าเกิดว่ามาช่วงน้ำลงนะ คือจะเดินออกไปได้แบบว่าไกลมากๆ แล้วคนก็จะมาเก็บหอย มีหอยจริงๆ เออเขาก็จะมาขุดหอย เก็บหอย พาหมามาเดินเล่นอะไรเงี้ย ล่ำก็ชอบมาเหมือนกัน แต่มันต้องคอยดูระดับน้ำ ถ้าเกิดว่าน้ำมันลงไม่เยอะมากเงี้ย เออ มาก็ยังไม่ค่อยได้อะไร อะ มีคน มีคนมาชวนเล่น เออ เล่นกับเขาหน่อยสิลูก อ้าว ไปเลย อ่ะ ล้ำแซมเล่นกับเขาหน่อย อ้าว ไปแล้ว ไป มาร์คตามทางไปเรื่อยๆ อ้าว กลับมาอีกแล้ว นี่นะ ก็เป็นเหมือนแบบว่าการผจญภัยเล็กๆของน้องหมานะคะ ก็คือพาออกมาเดินได้โดยที่ไม่ต้องมีสายจูงหมาก็จะได้วิ่งเล่นอย่างมีอิสระเสรี อืม ไป พอตรงนี้มาถึงจุดสิ้นสุดของส่วนที่เป็น Off Leash Dog Park แล้วนะ เขาก็จะมีรั้ว แล้วเขาก็เขียนว่าเนี่ย ให้ปิดประตู นู่นนี่นั่น keep your dog safe คือจริงๆ ถ้าเกิดเดินออกจากตรงนี้ไปอ่ะ เราจะต้อง จูงน้องหมาเราเนี่ย ล่ำจะชอบมาก ล่ำจะขอออกไปแล้ว โอเค let's go ไป แล้วแต่เอาจริงๆ ตรงนี้มันก็อันตรายเหมือนกันนะ เพราะว่าเนี่ยมันอยู่ข้าง มันอยู่ข้างทางรถไฟเลย แล้วตรงที่เดินไปตรงเนี้ยก็เป็นแบบ รกๆพงๆ คือถ้าเกิดว่าใส่กางเกงขาสั้นมาก็อาจจะโดนขีดข่วนได้ เนาะ นี่ นี่คืออยู่ริมทางรถไฟเลย แล้วเวลารถไฟมาทีอ่ะ คือเสียงดังมาก คือนะคะ หาเราไม่เจอกำลังงงอยู่ อ้าวเห็นแล้วเหรอ อ่ะโอเค ก็พอหอมปากหอมคอกับตรงนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวทีนี้เราจะออกไปตรงบริเวณที่เป็น park ปกติ ที่น้องหมาเนี่ยจะต้องมีสายจูง นะคะ ตรงนั้นคือคนจะมาปิกนิกกันเยอะมาก แบบว่าลูกๆเด็กเล็กแดงเยอะ มาแล้วตรงนี้ ก่อนหน้าเนี้ย park เนี้ยเขาจะเขียนเลยว่า no pets allowed คือห้ามสัตว์เลี้ยงเข้ามาใช่ปะแต่เอาจริงๆมันไม่ make sense เลย เพราะว่ามันตั้งอยู่ติดกับ dog park คือคนที่เขาพาหมามา dog park ปุ๊บอะเขาก็อาจจะอยากมานั่งชิลตรงนี้ด้วยไง แล้วเนี่ยเขาก็เลยเพิ่งเอากฎนี้ออกไปเมื่อสักประมาณไม่กี่เดือนมานี้เอง มีกระต่ายป่าอยู่ตรงนั้น น้องฟอร์มหนูทันเห็นไหมลูก มีกระต่ายป่าอยู่ในนี้ White rabbit right there นี่นะคะ ที่ตรง beach นี้เนี่ย บางทีเนี่ยก็คือเป็นเป็นจุดที่พวกแมวน้ำหรือสิงโตทะเลอย่างเงี้ยเขาก็จะมาอยู่เหมือนกัน แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าตรง Edmonds Beach Park เนี่ย เป็นที่ขึ้นเรือออกไปชมปลาวาฬเนาะ เพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะมีปลาวาฬเพชฌฆาตเนาะ ออก้า หรือมีปลาวาฬสีเทาด้วย แล้วก็จะมีพวกเอ่อ สิงโตเอ่อ เรียกว่าอะไรนะ seal แมวน้ำ หรือ sea lion ก็คือสิงโตทะเลเนาะ แล้วก็มีตัวนากด้วย นั่นก็เลยจริง ๆ แล้วอันนั้นก็เลยเป็นกฎที่ว่าตอนแรกเขาถึงไม่อยากให้มีสัตว์เลี้ยงเข้ามาในนี้ เพราะว่ามันจะมีพวกเจ้าสัตว์พวกเนี้ย มันมานอนเกยอยู่ตามหาด แล้วคือถ้าเกิดว่ามันมีกลิ่นหมาหรือกลิ่นอะไรเงี้ย มันอาจจะ ไม่มา หรือหมาอาจจะไปทำความรบกวนให้กับสัตว์พวกนี้ได้เนาะ แล้วเห็นอันนั้นไหมคะก็คือเป็นเรือเรือข้ามฟากนะ หรือเรียกว่าเรือ ferry boat นะคะ คือจะเป็นเรือที่สามารถนั่งไปที่เกาะนู้นเกาะนี้ในบริเวณวอชิงตันได้ แล้วก็สามารถนั่งไปทางฝั่งแคนาดาได้เหมือนกันอืมเพราะอย่างที่บอกคือรัฐวอชิงตันเนี่ยติดทะเล เราก็เลยสามารถเดินทางทางเรือไปนู่นไปนี่ได้เยอะแยะเลย สำรวจนิดนึง เดี๋ยวเราไปกันแล้วดีกว่า เราไปกันแล้วดีกว่า เดี๋ยวจะพาล้ำซำไปซื้ออาหารที่ร้านขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงกันสักหน่อยนะคะ แล้วก็จะได้พาชมว่าร้านขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงของที่อเมริกาเนี่ย มันมีสินค้าหลากหลายขนาดไหน